สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่ใน farm ไก่ด้านบนเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ได้ปล่อยน้องไก่ออกไป เปิดประตูให้น้องไก่ออกไปตั้งแต่เช้าแล้วครับผม ก็ให้น้องไก่ไปคุ้ยเขี่ยหากินตามธรรมชาตินะครับผม นู่นยังเหลือแต่น้องเป็ดครับที่ยังไม่เข้ามา ส่วนน้องไก่กินเรียบร้อยเข้ามาเรียบร้อย นี่ครับ เข้ามาเขาก็มาอยู่ในพื้นที่ของเขานะครับ นี่พื้นที่นอนเล่นคุ้ยเขี่ยนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดลูกไก่ 10 ตัวที่เรา mark ไว้เป็นสีแดงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดลูกไก่ นี่พี่น้อง ชุด 10 ตัว นี่ครับ ก็ได้ประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนี่ครับผม ก็เริ่มแข็งแรงเราก็ได้เอามาปล่อยฝูงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็น้องไก่มาปล่อยฝูง ขนเขาก็เริ่มเยอะแล้วนี่พี่น้อง ก็แข็งแรงรอดแล้วครับ แล้วก็ส่วนน้องไก่ที่ปล่อยฝูงรวมนะครับผม นี่อันนี้เจ้าโจ้นนะพี่น้องนี่เจ้าโจ้น เจ้าโจ้นก็นำมาปล่อยฝูงเหมือนกันครับผม ก็เป็นไก่ที่กำลังถ่ายขนอยู่นะพี่น้องก็ แล้วก็ไอ้สภาพร่างกายเขาแบบ จืดชืดนะพี่น้องเดี๋ยวเรามาปล่อยตามธรรมชาติดูว่า จากที่เขาผอมโทรมเขาจะเป็นยังไงนะครับ ให้เขาอยู่กับไก่ตัวเมีย เยอะๆนะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ เราไปลุ้นกันว่าหลังจากที่เราปล่อย ไก่ ชุดไก่รวมของเรานี่ แม่ชุดรวมของเรานี่ ออก ไปหากินอาหารตามธรรมชาตินี่ ไปดูว่าเขาไข่ เพิ่มขึ้นหรือยังไงนะครับ ว่าเขาไข่ได้กี่แม่เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลย ตัวนี้ก็เป็นแม่แรกที่ไข่เนาะพี่น้องเป็นรังที่ติดกับประตูทางเข้าเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มหมอบแล้วครับเป็นแม่พม่าเนาะพี่น้องเนาะแม่พม่าชุดนี้ แล้วเรามาลุ้นกันว่ามีรังไหนที่น้องไก่เขาไข่เพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าเราได้ปล่อยไก่ลง ไปกินอาหารธรรมชาตินะครับ เขาก็จะได้ไม่เครียดเนาะพี่น้องเนาะ รังนี้มีไหม ยังไม่มี นี่ก็ไม่มี มาลุ้นกัน เอานี่ แม่นี้มาแล้วครับ เริ่มไข่แล้วพี่น้อง เริ่มไข่แล้วหรือเริ่มหมอบก็ไม่รู้ ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งรังเนาะพี่น้องเป็น2รังแล้วสำหรับแม่ไก่กำลังไข่ของเราเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวนี้ได้1ฟองครับผมนี่ได้1ฟองแล้ว เป็น3รังแล้วครับผม3รังแล้ว สำหรับชุดแม่ไก่ของเรา ตัวนี้ได้3แต้มแล้วครับ ก็ทั้งหมดก็4รังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการปล่อยไก่ ที่ให้ไปกินอาหารตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าได้ผลครับได้ผลดีสำหรับช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ เหมาะสำหรับการเพาะไก่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไก่เริ่มไข่แล้วหลังจากที่เราย้ายน้องหมูลงไปก็ประมาณ ประมาณกี่เดือนละ ถึงเดือนหรือยัง ประมาณเดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง ประมาณเดือนหนึ่งแหละ ที่เฮาย้ายน้องหมูลงไปบัดนี้ น้องไก่เขาก็เริ่มทยอยไข่เรื่อยๆ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือปล่อยให้น้องไก่ออกไปหากินตามธรรมชาติ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติของเขา แล้วเขาก็กลับมาไข่ ตอนนี้ได้สี่รังแล้วครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเป็นแม่ไหนบ้าง รหัสเบอร์ไหนบ้าง เพราะว่าเราจะติดกิ๊บแม่ไก่ไว้ทั้งหมดทุกตัว ที่เป็นแม่พันธุ์หลักๆ ของเรา เราจะติดกิ๊บไว้หมดในข้อขาฝั่งขวานะพี่น้องเนาะ ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายด้วย นี่ครับ ก็ยังมีบางตัวครับที่ยังไม่ได้ติดกิ๊บ แล้วก็ส่วนตัวที่ยังไม่ติดกิ๊บก็คือแม่พันธุ์รุ่น 2 ของเรา แม่พันธุ์รุ่นหลักของเราติดกิ๊บไปหมดแล้ว ก็ยังมีรุ่นสาวๆ รุ่นปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วที่เราทำเอานำไก่เข้ามา ก็ครบ 1 ปีแล้วครับผม สำหรับการนำไก่เข้ามาเลี้ยง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้สี่แม่แล้วครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ